วันนี้มาดูแลรักษานะครับผมบำรุงรักษาเครื่องดูดอากาศนะครับ มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผมสองเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นี่คือสีน้ำมันเครื่องนะครับที่ หมดอายุและหมดคุณภาพแล้วนะครับ สีจะดำข้น ไม่มีความหนืดเลยนะครับผม
เปลี่ยนเรียบร้อยครับน้ำมันใสแจ๋วเลยนะครับ ในเครื่องตัวที่1นะครับ อันนี้นะครับผม อันนี้เครื่องตัวที่2นะครับใสแจ๋วเหมือนกันครับ ใช้งานได้กันอีกนานและนี่ก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยนะครับผมฟิลเตอร์นะครับ ทั้งตัวฟิลเตอร์หลัก แล้วก็ฟิลเตอร์ของตัวบายพาสด้วยนะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยครับ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ นี่นะครับเป็นห้องศูนย์ดูดสูญญากาศนะครับ ที่เราดูแลบำรุงรักษาให้เรียบร้อย สามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆครับผมขอบคุณครับ